มาสวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผมนะครับ dearwick Channel แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาเงินนะในเดือนมีนานะครับ ตอนนี้ก็จะไปเมษาแล้วนะครับสำหรับอัปเดตมาใหม่นะ ไม่รู้ว่าจะแก้ไปหรือยังขนาดไหนแล้วนะครับสำหรับอันเก่าเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูอันใหม่กันนะครับ ว่าที่ผมลองหาหามาดูเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คลิปนี้ต้องให้เครดิตของฝรั่งนะครับ เพราะว่าเขาหามาก่อนนะผมเลยไปนั่งนั่งดูแล้วมาอธิบายเป็นภาษาไทยให้เรานะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือคันนี้นะครับรถ Sesto Elemento นะครับ Forza Edition นะคันนี้หาได้ร้านค้าประมูลหรือว่า spin นะครับ Super Spin เนาะก็ลองไปหาดูนะครับผมก็คันนี้จะเป็นคันที่ได้แต้มเยอะนะครับผมเวลาเข้าไปฟาร์มนะแล้วก็รถแล้วก็แรงนะฮะผมโอเคเนาะแล้วก็จูนนะครับจูนที่ใช้จะเป็นตัวนี้นะครับลองไปดูคลิปโหลดจูนในช่องผมละกันเนาะว่าใครโหลดไม่เป็นนะไปดูคลิปนั้นนะครับก็เอาโค้ดตัวนี้ไปกรอกให้รถคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด่านเลยแล้วกันนะครับที่เราจะใช้ฟาร์มนะครับผมมามาที่ Creative นะครับตัวนี้นะครับเข้าไปตรงนี้เนาะแล้วก็เลือก Search ด้านล่างนี้นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามากรอกตรงนี้นะครับ ตรง share code นะครับ กรอกเข้าไปนะครับ สาม แปด สาม สาม สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สี่ นะครับผมอ่ะสาม แปด สาม สาม สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สี่ นะครับ confirm ไปเลยนะครับ นี่เป็นด่านนี้นะครับ เราใช้ฟาร์มนะครับผม Sesto นะครับมาฟาร์มเนาะคนเล่นไป เก้าแสน กว่าเนี่ยนะฮะใครหาไม่เจอนะครับ กด favorite ไว้เลยนะครับผมกด favorite ไว้เลยเนี่ยกด favorite blueprint ไว้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้กดไปเลยนะครับมันก็จะไปอยู่ใน favorite ของเรานะครับโอเคเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะฮะมาเรามาดูตั้งค่า difficult ก่อนนะครับ ผมเข้าไปตรงนี้เนาะแล้วก็เลือก difficult นะครับ ทีนี้ตัวที่เราจะเปิดนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ steering นะครับ เป็น auto steering นะครับ auto steering กับ gear manual นะครับ แค่นี้นะครับที่เราจะเปิดใช้ที่เหลือเราปิดให้หมดเลยนะครับผมอ่ะเรามีหน้าที่แค่กด W ตรงอย่างเดียวนะครับผมมาไปเริ่มกันเลยนะครับ แล้วทำตามผมนะโอเค เท่านี้เป็นอันเสร็จนะครับ ประมาณ สิบเจ็ด วินะครับ สิบเจ็ด วินะ อันนี้ในใน map เขา confirm ว่า สิบเก้า วิ อันนี้ได้ สิบเจ็ด วิเนาะ เดี๋ยวเราไปดูแต้มนะครับว่าเราได้เท่าไหร่เนาะ ก็ก่อนหน้านี้ผมลองไป up skill ดูนะครับ ผมได้แต้มเหลือ เก้าหนึ่งเจ็ด นะ โดยประมาณเหลือ เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ จาก เก้าหนึ่งเจ็ด แต้มนะครับ มา Easy มานะครับผม แล้วก็มาที่ car นะครับ car mastery นะครับ ตอนแรกได้ เก้าหนึ่งเจ็ด เพิ่มมาอีกสิบ แต้ม โอเค ฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยได้เลยครับ ได้ตาละ สิบ แต้ม สิบ แต้ม สิบ แต้มนะครับผมจาก เก้าหนึ่งเจ็ด ผมเป็น เก้าสองเจ็ด แล้วนะครับ ตาละ สิบ แต้มเนาะ เดี๋ยวก็ไปดูรถกันเลยนะครับ ว่าเราใช้คันไหนในการทำ skill นะครับ อัพ skill super wheel spin แบบนี้ เนี่ย อันนี้นะครับ นี่นี่คือ spin นะครับ ที่ผมจะใช้หมุนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้เงินประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าใช้คันไหนบ้างในการอัพเพื่อหา spin คันนี้นะครับผมโอเคไปดูกันเลย มารถที่มันมี spin นะครับมันมีอยู่ สาม คันนะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามีคันไหนบ้างนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนคันแรกนะครับเป็นคันนี้นะครับก็จะเป็นแท้งพูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถที่หายากไม่มีร้านค้าธรรมดาไม่มีขายนะต้องไปดูในประมูลนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนเกมมันปรับมาแล้วคนมันขายเยอะมากนะครับก็ลองไปสุ่มๆดวงดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมมาให้ดูก่อนนะว่า spin มันดูยังไงฮะกับเกรนจูนนะครับแล้วก็มาที่ Car Mastery นะครับผมนี่เลย super spin นะครับอัพมาทำนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะได้ super spin นะครับอ่ะโอเคนะอัพไปตามนี้นะหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า นี่ครับได้ spin นะครับอันหนึ่งอ่าได้ super spin อันหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็ไปหมุนได้เลยนะครับทีนี้ใช้เสร็จแล้วทำยังไงนะครับขายทิ้งนะครับนะมาที่ buy and sell นะครับแล้วก็ auction house ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดตรงนี้เลย start auction ไปเลยนะครับก็จะเป็นคันนี้นะฮะก็เลือกไปเลยแล้วก็กด auction car นะครับมันก็จะขายไปเลยนะครับโอเคแต่ทีนี้คันนี้หายังไงนะก็มาดูที่ search เหมือนกันนะครับแล้วก็มาเลือกเป็น Mercedes-Benz นะครับตรงนี้นะ Mercedes-Benz ตรงนี้นะครับ เข้าไปนะครับแล้วก็เลือกเป็นตรงนี้ครับ Sharp ยี่สิบสี่ เอ็ม บี Truck เอฟ อี นะครับปึ๊บนะทีนี้เรามาลองเลือกรถดูนะว่าคันไหนที่มันเหมือนมาสุ่มดวงอ่ะเออแต่มันก็ถูกอะไรฮะประมาณ สี่แสนนะมาสุ่มดวงดูว่าคันไหนมันยังไม่กดใช้นะครับคันนี้ก็มีสต็อกสต็อกนี่ก็น่าลุ้นอยู่นะไอที่มันเขียนว่าสต็อกสต็อกนะครับผมน่าลุ้นอยู่ว่าเผื่อยังไม่มีใครแบบไปอัพ skill นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันนะครับคันต่อไปนะตัวนี้จะใช้เงินแพงสักหน่อยนะครับประมาณ สาม ล้านนะครับก็คือ Bugatti นะครับ Bugatti Divo นะฮะ นี่นะครับ Divo สองพันสิบเก้านะครับเลือกมาเลยนะฮะคันนี้หายังไงนะมาดูที่ buy and sell นะครับ auto show แล้วก็มาที่ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า สาม ล้านมันแพงเกินไปนะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะเนี่ย Divo นะครับสามล้านเลยนะครับซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับหรือใครอยากได้นะให้มาซื้อในประมูลเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็เลือกเป็น Bugatti นะครับ Bugatti เนาะ Divo นะครับ นี่ครับ Bugatti Divo confirm ไปนะครับปุ๊บเนี่ยก็ดูได้เลยนะครับคันไหนมันเขียน stock stock นะให้ลองหาที่มันเขียนว่า stock stock ทั้งคู่นะครับทั้ง tuner ทั้ง painter นะครับเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่คันนี้มันยังไม่โดนกด skill นะครับมาดูกันนะครับ skill อัพเกณฑ์จูนนะครับแล้วก็มาที่ Car Mastery นะครับผมจากนั้นนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย skill อยู่นี่ครับอัพไปเลยครับ อัพขึ้นไปเลยหนึ่ง นะครับสอง สาม สี่ ห้าอัพไปอย่างนี้นะครับเนี่ยได้ spin ใหม่ก็อันนึงนะครับก็จะใช้แต้มเยอะอยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้เราต้องฟาร์มนะครับอย่างหนักเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ super spin ของคันนี้นะครับมีคันนึงนะครับเหมือนจะเป็นคันสุดท้ายแล้วที่ผมหาได้นะก็มาดูที่นี่นะครับโลล่านะตัวนี้จะเป็นรถที่หายากที่ได้จาก quest นะครับแต่ว่ามีขายในร้านค้าประมูลนะครับผม นี่นะครับคันนี้เลยโลล่า ที เจ็ดสิบ Mark สอง Mark สามเนี่ย Mark สาม บี อะไรเนี่ยหนึ่งเก้าหกเก้านี่ครับคันนี้นะครับออกมานะฮะแล้วก็มาที่นี่นะครับอัปเกรดจูนนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันไปทางไหนนะครับ Car Mastery เนาะเหมือนเดิมนะฮะก็อัพขึ้นไปเลยนะครับหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า ได้ spin อีกแล้วฮะ นี่เห็นไหมได้ spin มาแล้วนะครับผม อ่ะ ทั้ง สาม คันนี้นะ ใช้จากจาก เก้าเก้าเก้า ผมเหลือ เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ ทั้ง สาม คันเลยนะครับ ก็ลองนะครับ ไปทำตามดูนะครับ ผมจะได้ spin นะครับ มาหมุนแบบนี้นะครับผม spin หมุนยังไงหมุนข้างนอกอะไรฮะ เออเนาะ ก็มาดูที่นี่นะครับ buy and sell นะ auction house นะครับผม แล้วก็ search นะครับ หาโลล่านะฮะ มีโลล่า น่าจะมีอยู่คันเดียวมั้งเนี่ย มีคันเดียวนะฮะ ชาร์ปหกโลล่านะครับ ก็ลองดูนะครับ คันไหนที่มันเป็นสต็อกสต็อกอยู่นะ อันนี้ก็สต็อกอยู่นี่ก็น่าสนใจนะ สต็อกอยู่นะ เนี่ย แต่บางอันเขาเอาไปเปิดแล้วนะฮะ ก็สุ่มดวงดูนะครับ เกมเดี๋ยวนี้เป็นสุ่มดวงหมดแล้วเนาะ เงินมันไม่ได้หาง่ายๆเหมือนตอนเริ่มต้นเกมที่มันให้มาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็หายากขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือไปดักประมูลนะครับ ดักประมูลก็ลอง Lamborghini แล้วกัน Lamborghini นะ แล้วก็ลองหาตัว เอส วี เจ นะครับ ดักประมูลนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ เอส วี เจ ในนี้ไม่มีขายนะครับ ถ้ามันเหลือสักสองล้านดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมาเลย แล้วกด Y Y Enter นะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ แล้วก็เอามาขายในราคาประมูลครับ ในราคาที่แพงขึ้นนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่หาเงินในภาคที่ ห้า อยู่ แล้วก็เพิ่งซื้อเกมมานะครับผม โอเคเนาะ ขอให้มีความสุขกับการหาเงินนะครับ แล้วก็ขอให้ได้รถที่ถูกใจเนาะ สวัสดีครับ